กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านเลขาท่านรองเลขาและคณะกรรมการ กำกับกิจการพลังงาน ทุกท่านครับ วันนี้ผมนายนิพนธ์ คนขยัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดบึงกาฬเขตเลือกตั้งที่3เพื่อนสมาชิกพูดไปมาก แล้วนะครับ ผมก็คงจะตั้งข้อสังเกต ไม่มาก ผมมาอ่านค่านิยมขององค์กร ท่านกล่าวไว้ว่า ความน่าเชื่อถือ และความแน่วแน่มั่นคง คณะกรรมการกิจการพลังงาน จะกำกับ ความเป็นธรรม ไม่ยึดติดต่อ หน่วยงาน หรือปัจจัยพิเศษอื่นๆและการตัดสินใจของผู้กำกับ กิจการจะต้องมีความแน่วแน่ มั่นคง ท่านประธานที่เคารพครับ ดังที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าเพื่อนๆได้สมาชิกได้นำเรียน ไปหลายประเด็นมากมายเกือบครบถ้วนแล้ว ชาวบ้านฝากข้อสังเกต ผมก็อยากเรียน ผ่านท่านประธานว่า วันนี้ข่าวต่างๆที่ออกไป จะเป็น TikTok ข่าวอย่างล่าสุด TikTok ออกว่า ราคาน้ำมันตลาดโลก ได้ลดมาแล้วประมาณ2 อาทิตย์เท็จจริงไม่ทราบ แต่ว่าพอบอกว่าลดน้ำมันนี่ ลดช้าเหลือเกิน แต่ข่าวบอกว่าพอปรับราคาน้ำมันประกาศปุ๊บขึ้นปั๊บอันนี้ชาวบ้านเขาว่านะครับ เท็จจริงอย่างไร ท่านฝากท่านผู้กำกับกิจการพลังงาน ไปตรวจสอบด้วยอันที่สอง ชาวบ้านเขาว่าทำไม เห็นข่าวบอกว่า น้ำมันเจาะในประเทศไทย แต่บอกว่าต้องส่งไปกันที่ต่างประเทศ และนำเข้ามา ทั้งที่ เขาบอกว่า กันในไทยนี่แหละ แต่ต้องจ่ายค่าขนส่งไปต่างประเทศทั้งนำเข้าและนำออก มีค่าเสียภาษีค่าเสี่ยงภัยต่างๆตรงนี้ใช่ไหม เป็นเหตุที่ต้อง จ่ายค่า น้ำมันแพง ท่านประธานที่เคารพครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านคงไม่ต่างกัน วันนี้พี่น้อง ชาวบ้านที่อยู่ในชนบท เจอค่าไฟฟ้าแพง แก๊สหุงต้มแพง นะครับ ก็สะดุ้ง ดังนั้นวันนี้ ฝากกรรมการดังที่ชาวบ้านเข้าใจแม้แต่ตัวผมเองก็ยังเข้าใจเหมือนชาวบ้านกันเพราะประเทศเพื่อนบ้านเรา ใกล้ๆบ้านเรานี่ติดทั้งประเทศ ทางภาคใต้นี่ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับท่านประธานที่เคารพ เขาบอกว่าน้ำมันดีเซลนี่ ลิตรหนึ่งณปัจจุบันนี้ไม่ถึง20 บาท เท็จจริงยังไงไม่ทราบแต่หนาหูมาเหลือเกินเขาบอกว่าท่านสส ไม่ต้องยาก ไปซื้อจากประเทศเขานำเข้ามาเลย ไม่ต้องผลิตไม่ต้องการ มาขายก็น่าจะถูกกว่าไม่ถึง อาจ30 กว่าบาทอย่างวันนี้ดังนั้นฝากท่านประธานผ่านไปยังคณะกรรมการกิจการพลังงานความทุกข์ของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ โดยเฉพาะพี่น้องภาคเกษตรกรรม ภาคเกษตรกรตรทำไร่ทำนาทำสวนต้องใช้น้ำมันวันนี้ ไม่ได้ใช้ควายเหมือนแต่ก่อนครับไถนาใช้รถไถนาใช้น้ำมันดังนั้นหากน้ำมันแพง แก๊สหุงต้มแพง ค่าไฟฟ้าแพง เศรษฐกิจภาคเกษตร ตกต่ำ ก็เดือดร้อนพี่น้องประชาชนครับ หลายท่านบอกว่าวันนี้โอ้ข้าวกำลังขึ้นราคา กราบเรียนท่านประธานครับ ในฐานะผมเคยทำนา นะครับเป็นเกษตรกร วันนี้ข้าวขึ้นราคาข้าวอยู่ไหนล่ะครับ อยู่โรงสีหมดแล้วครับ ไม่ได้อยู่เกษตรกรแล้วเกษตรกรบางรายต้องไปยืมญาติพี่น้องมากินแล้วนี่คือปัญหาหนักของพี่น้องเกษตรกรถ้าน้ำมันแพงเมื่อไหร่พลังงานขึ้นดังที่เห็นครับดังนั้นกราบเรียนประธานไปยังคณะกรรมการว่าท่านมีอำนาจกำกับดูแลดังคำ ที่นิยามขององค์กรท่าน จริงแค่ไหน และที่เหตุมันขึ้นอย่างที่ว่านี่ ไม่ต้องผลิตในประเทศแต่บอกว่าไม่ต้องกันในประเทศ บอกไปกันต่างประเทศพูดผิดครับแต่ที่จริงกันในประเทศมันจริงหรือเปล่า และถ้ามันจริงทำไมไปบวกค่าขนส่งนำเข้าขาออกทั้งออกทั้งเข้า ถ้าจริง ผมว่าก็แปลกเหมือนกันนะประเทศไทย น้ำมันก็น้ำมันเราแต่ท้ายที่สุดมาส่งภาระให้กับพี่น้องทั้งประเทศ ต้องรับผิดชอบ ค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้น ทั่วหน้า แต่คนมีตังค์ไม่เป็นไรครับ แต่พี่น้องเกษตรกรหาเช้ากินค่ำ อย่างที่เพื่อนสมาชิกหลายท่าน บอกไปว่าต้องโดนปลดหม้อไฟ ช้ำครับท้ายสุดนี้ ฝากท่านประธานไปยังคณะ กรรมการกำกับกิจการพลังงานว่า ถ้าท่าน ช่วยกำกับ ให้ดี จะเป็นพระคุณกับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องคนไทยในชาติ ทุกคนครับขอบคุณครับ